พานพุ่มน้อมถวายราชสักการะ สมเด็จพระนั่งเกล้าในวาระสมัย 31 มีนาประชาไทย รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ทรงนำชาติก้าวสู่สยามใหม่ ประเทศไทยได้พระองค์ทรงนำหนุน ทรงเปี่ยมพระราชศรัทธาเป็นนาบุญ เกริกเกียรติคุณแห่งมหาเจษฎาบดินทร์ ด้วยรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่
ครับ ครับ
27 อุตรดิตถ์เกมส์นะคะซึ่งวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายแต่ยังมีการชิงเหรียญทองของการแข่งขันแต่ละชนิดอยู่นะครับอย่างหญิงเดี่ยว
ค่ะ
เทนนิสหญิงก็ชิงกันไปเมื่อเช้านี้วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราจะมีแค่เฉพาะการถ่ายทอดสดในส่วนของพิธีปิดแต่ว่าเนื่องจากว่าช่วงกลางวันเบรกๆอย่างเงี้ยนะครับช่วงท้ายๆเที่ยงอย่างเงี้ยครับเราก็อยากให้ท่านผู้ชมนั้นได้มีกีฬาติดตามชมโดยเฉพาะในการแข่งขันกีฬาอุตรดิตถ์เกมหรือว่ากีฬาเยาวชนแห่งชาติในคราวนี้ก็เลยมีการเพิ่มเวลาตรงนี้มาครับตั้งแต่เวลา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
14 นาฬิกานี้เป็นต้นไป
14 นาฬิกา
2 ชั่วโมงนะครับท่านผู้ชมนั้นจะได้ติดตามดูนอกเหนือจากนั้นครับในช่วงท้ายเราจะมีไฮไลท์ในส่วนของพิธีเปิด
ค่ะ ค่ะ
ที่มีการแข่งขันแล้วก็อยู่ในช่วงนอกการถ่ายทอดสดซึ่งถือได้ว่าตรงนั้นเป็นภาพที่ค่อนข้างสำคัญแล้วก็เป็นภาพที่น่าจะให้พี่น้องชาวจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วก็ทั่วประเทศได้มีโอกาสรับชมด้วยนะครับเราตัดย่อมานิดนึงนะครับ
ใช่ค่ะก็จะเป็นบรรยากาศที่เราไม่ได้นำมาออก
ไม่ได้ ครับใช่ฮะ
ถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันทุกวันนะคะเดี๋ยวก็ไปดูแล้วกันว่ามีใครอยู่ในจอทีวีหรือเปล่านะคะโดยเฉพาะชาวจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วก็นักกีฬาที่มาร่วมทำการแข่งขันในครั้งนี้นะคะในครั้งหน้าเจ้าภาพก็จะเป็นจังหวัดภูเก็ตนะคะซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่
ครับ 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 ภูเก็ต ครับ
18 ถึง 28 มีนาคม 2555 ค่ะ
ครับ
ส่วนวันนี้มีโปรแกรมในการถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันมี 2 ชนิดกีฬานะคะ
ครับผม ครับ
ค่ะก็จะมีเทนนิส
จะมีวอลเลย์บอลในร่ม
ค่ะวอลเลย์บอลในร่มทีมหญิงนะคะซึ่งพบกันระหว่างนนทบุรีกับกรุงเทพมหานครนะคะ
ครับ ครับ
ส่วนเทนนิสหญิงคู่ค่ะชิงชนะเลิศนะคะแล้วก็จะไปชมไฮไลท์พิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติหรือว่า Uttaradit Games ค่ะและในช่วง 18 นาฬิกาค่ะเราก็จะไปติดตามรับชมพิธีปิดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 27 หรือว่า Uttaradit Games กันต่อเลยนะคะ
ครับ เอาละครับช่วงนี้พักกันครู่เดียวครับแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามช่วงบรรยากาศของการแข่งขันกีฬาครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเราก็ไปชมการแข่งขันเทนนิสกันบ้างนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมดูครับเนื่องจากว่าการแข่งขันเทนนิสนั้นเรายังไม่มีโอกาสได้ถ่ายทอดสดให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน นี่เป็นการนำเทปบันทึกภาพการแข่งขันใน การแข่งขันเทนนิสประเภทหญิง คู่มาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชม เห็นกำลังเสิร์ฟอยู่เนี่ยนะครับนั่นก็คือทางด้านของ
0-15
ลักษิกาคำขำนะครับของทางจังหวัดอุตรดิตถ์ครับฝั่งที่หันหน้าให้ท่านผู้ชมนั้นก็จะเป็นฝั่งของกรุงเทพนี่เป็นนัดชิงนะครับสำหรับ เทนนิสหญิงคู่ของอุตรดิตถ์อาจจะมองดูแล้วก็ถือว่าเป็นตัวทีมชาติทั้งคู่นะครับ ก็คือทางด้านของลักษิกาคำขำกับกมลวรรณบัวแย้มนะครับ แรงกิ้งอันดับโลกตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาเยอะทีเดียวครับทั้งด้านของ กมลวรรณแล้วก็ลักษิกาคำขำถือว่าเป็นนักเทนนิสสายเลือดของอุตรดิตถ์นะครับโดยการปลูกฝังแล้วก็การสนับสนุนมาอย่างดีเลยครับของ
15 เท่า
คุณชัยภักดิ์สิริวัฒน์นะครับ ชมในเซตที่2สำหรับการแข่งขันนะครับเซตแรกทีมอุตรดิตถ์นั้นเอาชนะไปแล้ว6-3 ต้องการ เซตนี้ครับ
30-15
เพื่อเก็บชัยชนะในที่สุดนะครับ ตอนช่วงเช้าที่ผ่านมานั้นก็เป็นการแข่งขันในประเภทหญิงเดี่ยวนั่นก็เป็นการชิงกันเองครับระหว่างกมลวรรณบัวแย้มกับลักษิกาคำขำ ซึ่งก็ถือได้ว่าสนุกนะครับเป็นฝ่ายทางด้านลักษิกาคำขำนั้นเอาชนะกมลวรรณบัวแย้มไปได้ก็คว้าเหรียญทองเหรียญเงินเป็นของ นักเทนนิสเจ้าภาพอุตรดิตถ์นะครับ ถือว่าเทนนิสหญิงในรายการนี้ครับกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 27 นั้นจังหวัดอุตรดิตถ์ประสบความสำเร็จหมดเลยนะครับในประเภททีมหญิงก็ได้เหรียญทอง ในประเภทหญิงคู่ที่เรากำลังชมอยู่นี้เดี๋ยวค่อยดูผลนะครับในประเภทหญิงเดี่ยวก็ได้เหรียญทองด้วยเหมือนกัน
30 เท่า
เสิร์ฟยังไม่ค่อยดี ลักษิกาคำขำนั้นแหมอายุกำลังจะเต็มแล้วนะครับปีหน้าก็ หมดโอกาสที่จะแข่งขันในระดับเยาวชนแล้วนะครับ ส่วนทางด้านของกมลวรรณบัวแย้มนั้นอายุเพิ่ง15 ปี ก็ยังมีโอกาส ลงทำการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ที่เรียกกันว่ากีฬาเยาวชนอยู่ได้แต่ทั้งคู่นั้นพูดถึงไม่ต้องดูครับเพราะผลงานในระดับเยาวชนนี้ คงจะไปเหนือกว่านี้แล้วนะครับเพราะว่าไปแข่งขันในระดับอาชีพ World Ranking นั้นตอนนี้อย่างกมลวรรณบัวแย้มจะเคยอยู่
เน็ต
ranking พันกว่าตอนนี้มาอยู่ในระดับประมาณ500กว่าแล้วนะครับ ranking ในอันดับโลกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือได้ว่าตอนนี้แหมพัฒนากันขึ้นมาเยอะทั้งสองคนนะครับรวมถึงลักษิกาคำขำด้วยซึ่งก็ถือได้ว่าตอนนี้
40-30
ranking ก็ขยับขึ้นมาได้ดีเยอะมากทีเดียว แข่งขันเทนนิส คู่หญิงคู่นะครับทางฝั่งกรุงเทพมหานครก็จะมีณ หทัยขันธเขต แล้วก็อารีพรวณิชยานิตนะครับจากกรุงเทพมหานครหันหน้าให้ท่านผู้ชมครับ
เกม
จังหวะนี้ return มาติดเน็ตครับ
กมลวรรณ ลักษิกา เกมแรกเซตที่ 2
ก็ เก็ บเกมแรกไปก่อนได้ ในเซตที่2แม้ถ้าจะดูกันแล้วก็ค่อนข้างขาดพอสมควรนะห่างพอสมควร คู่ของ กมลวรรณกับลักษิกาเนี่ยก็จับคู่เล่นมาตั้งแต่ในประเภททีมหญิงหญิงคู่นะครับ แล้วก็เดี่ยวก็มาเจอกันเองอีกด้วย ขึ้นนำไปก่อนครับในเซตที่2 ออเนอร์เสิร์ฟอยู่นะฮะ กลับมานี่เป็นฝั่งของทางด้านกรุงเทพมหานคร ได้เสิร์ฟบ้าง คนซ้ายมือฮะก็คือลักษิกาคำขำขวามือนั่นก็คือกมลวรรณบัวแย้ม ก็ต้องเรียนท่านผู้ชมครับเป็นเทปบันทึกภาพนะครับเพราะว่าผลการแข่งขันนั้นทราบไปแล้วครับ จริงๆแล้วว่าจะเอาในประเภทหญิงเดี่ยวซึ่งทำการแข่งขันเมื่อเช้ามาให้ชมด้วยซ้ำไป แหมแต่ไปไปมาๆก็ ให้ดูคู่ดีกว่าครับ ก็ดูคู่เพราะว่าเป็นการพบกันระหว่างกรุงเทพมหานครกับอุตรดิตถ์ แต่ถ้าเกิดว่าหญิงเดี่ยวที่แข่งขันกันเมื่อเช้านี้ก็เป็นการพบกันเองนะครับของทีมจังหวัดอุตรดิตถ์ฮะ
หน้าไทยเสิร์ฟ
แต่จริงๆแล้วคงทราบผลไปแล้วแต่เมื่อวานนะครับ มาดูครับฝั่งกรุงเทพมหานครครับจะเสิร์ฟ
ตอบ
ลูกนี้เสิร์ฟไม่ดีเสิร์ฟเสีย
15-0
เสิร์ฟดีดฉีกหนีออกไปดีครับ ฝั่งของกรุงเทพ เหรียญทองแดงนั้นเป็นการครองร่วมกันนะครับของกรุงเทพมหานครกับสุราษฎร์ธานีครับ ในรุ่นนี้ในประเภทนี้นะครับแพรวพิสุทธิ์ชินศักดิชัย ทันทิตาซื่อตรงนะครับของกรุงเทพมหานครแล้วก็สุราษฎร์ธานีนั่นก็คือศิรดาคล้ายทองกับกรกนก ตีระกนกนะครับเป็นของทางด้านสุราษฎร์ธานีซึ่งก็ครองเหรียญทองแดงร่วมกันอยู่นะครับ
15 เท่า
ส่วนคู่ชิงก็เนี่ยครับกรุงเทพมหานครกับอุตรดิตถ์ฝั่งนี้อุตรดิตถ์ฮะ เมื่อกี้บอกเลยนะฮะทางด้านของลักษิกาคำขำนะบอกว่าออกไป นิดนึงครับ ขึ้นมา15 เท่า คอพาสเตอร์ทางด้านของ กมลวรรณบัวแยมก็คืออาจจะ มีบาดเจ็บที่นิ้วอะฮะ ช่วยกันได้ดูนะฮะเด็กอายุ15ฮะ กมลวรรณบัวแย้มตัวโตจริงๆคนนี้ครับกมลวรรณบัวแย้ม อยู่ในเซตที่2นะครับ ฝั่งกรุงเทพมหานครแหมก็มองดูแล้วครับ คงจะขาดกันพอสมควรเหมือนกัน โฉบเข้ามาดีมากลักษิกาคำขำ แล้วก็ cross court มานะครับกระแทก volley หน้าเน็ตสั้นๆครับ ง่ายๆว่าทางฝั่งกรุงเทพนะไม่ได้ขึ้นมาลองไว้ด้วย ขึ้นนำครับ30-15 ในเกมที่2สกอร์ขึ้นผิดนะครับสกอร์ต้องเป็นฝ่ายของทางด้านอุตรดิตถ์นำอยู่ ดูว่าโดนถูกเนี่ยครับ
15-40
จังหวะนี้ครับทำได้ดีฮะกมลวรรณบัวแย้ม คือลูกอะ return กลับมาแล้วมันไม่ลึกอะครับ สองคนทั้งกมลวรรณทั้งลักษิกาจับคู่กันเล่นประเภทหญิงคู่ ขึ้นมาดักไว้หน้าได้ทั้งคู่เลยฮะกระแทก volley ง่ายๆเนี่ยสกอร์แก้ใหม่แล้วนะครับ อุตรดิตถ์ถ้าจะได้ break point แม่ยังไม่มีโอกาสได้
30-40
ลักษิกาไป ลูกมันต่ำกว่าเท้าฮะลงมาแล้วมันมุดลงมาแล้วด้วย จะกระแทกขึ้นไปก็ไม่ได้ครับติด ก็ยังเป็น game point เป็น break point ของทางด้านขอไว้ให้เป็น break point ของทางด้านอุตรดิตถ์อยู่นะฮะในเกมนี้ โดนแถมเน็ตออกฮะ เสิร์ฟบอลที่2 อ้าว
เกม
เป็น
กมลวรรณ รักษิกา นำ 2-0
double fault ไปเลยครับ ก็เลยได้ เกมนี้ไปครับขึ้นนำเลยครับตอนนี้ฝั่งของอุตรดิตถ์ครับ2-0เกมในเซตที่2ได้เบรกเดียวครับแล้วก็ได้เลยครับมีโอกาสเบรก
กมลวรรณเสิร์ฟ
แล้วได้เลย มาเป็นฝั่งของกมลวรรณบัวแยมเสิร์ฟบ้างครับ ขึ้นนำ2-0เกมในเซตที่2แก้ไขมาง่ายๆครับกมลวรรณ
15-0
นหัตไทยกับอารีพรก็ดูแล้วแหม ป้องกันยากพอสมควรนะครับ นี่เล่นบอลง่ายๆนะครับตีขนานเส้นมาเฉยๆครับทางด้านของกมลวรรณบัวแยม เสิร์ฟดีฮะ โอ้ลูกนี้ดีด้วยลง เนี่ยจี้มาทางด้านซ้ายมืออย่างเดียวเอาแล้วครับมีโอกาสอัด ลักษิกาขำๆโอ้โหแรงมาก ต้องขอโทษเลยครับว่ามาดักรออยู่ตรงนั้นอยู่แล้วครับ
30-0
แต่แม้ลงไปได้เลยครับดูครับจังหวะนี้โอ้โหมาแล้วแรง รับไม่ทันนะครับ ฝั่งของกรุงเทพ ก็ถือว่ารับใช้ให้กับทีมจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับทั้งคู่เลย แล้วก็ประสบความสำเร็จมากครับในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติคราวนี้ เสิร์ฟดี โอ้โหลูกหล่นมาอย่างนี้ ออกไปเอง
40-0
แม่เกมก็เหมือนจะขาดพอสมควรนะครับ